เลย
ตัวใหญ่บึกๆเลยทีเนี้ย
ข่มขู่คุกคาม
ตัวล่ำๆนั่นเลยอะ
ใช่
แล้วพูดว่า
อืม
มึงอย่า กูจะเห็นมึงขี่รถอยู่ในเพนะอ้าวของหนูเด็กเพ
แล้วพวกนี้เขาไม่ได้เกี่ยวเขาไม่ได้คนกู้ไงแล้วมันบอกอย่าให้กูเห็นพวกมึงอยู่ในเพนะ
เนี่ยเด็กเพนั่นเลยเนี่ย เขาก็ไม่ได้โก เขาห้ามอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยจะไปลุมเด็กอะไรเนี่ยอ่า
มันมัน มันน่ะ จะซัดไอ้เต๋า
อ่า
แล้วก็เข้าไปในรถมันแล้วมึงจะเอาแล้วมึงจะเอาทำไมอ่ะหนูทำไมหนูหน้าตัวเมียอย่างเงี้ยลูกก็พูดไปว่าทำไมหนูหน้าตัวเมียอย่างเงี้ยลูกเขาก็บอกว่าอีนิชาพรมันอยู่ไหน
อืม
นิชาพรมันอยู่ไหนบอกว่าก็ไม่มีคนอยู่นะแล้วพวกหนูนั่งกินข้าวอยู่เพิ่งทำงานเพิ่งเสร็จ แล้วเขาบอกอ่ะ หนูก็ถามถามว่ามันเลย มันมืดแล้ว กฎหมายเขาห้ามทวงเงินหลังหกโมงเย็น
อืมอืม
แล้วก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย
อืม
เขาว่าทำไมอ่ะ ก็กูจะทวงสี่ทุ่มแล้วพรกฉุกเฉินบอกทำอย่างนี้ไม่ได้เขาบอกว่าอยานะ
มาเก็บตังค์
มึงใหญ่กูเจอพวกมึงนะกูใหญ่กูเจอพวกมึงที่เพนะ
อืม
กูจะสอยมึงบอกทำไมอ่ะก็คุณเพ แล้วเหมือนเดินเข้าไปเอาอะไรในรถไม่รู้แล้วมาทำชักชักชักไปชักไปชักมาชักมาชักไป แต่หนูยืนอยู่ผู้หญิงหมดแล้วก็มีคนเลี้ยงเด็กอ่อนอยู่คน มีเลี้ยงเด็กอ่อนอยู่คน
แล้วแม่เขาก็เลยเดินมาเขาบอกถ้ามึงกล้ามึงก็ยิงมึงยิงมาเลย แล้วแม่เขาทำท่ายก
แล้วเราอะสองคนผู้หญิงแค่ถามเขาว่ามันพรกฉุกเฉินนะ
อืม
พรกฉุกเฉินแล้วก็หลังหกโมงเย็นเนี่ย
มันบอกว่าอย่าเสือกอ่ะ
มันบอกว่าทำไมอะ
กูจะเก็บมึงสด
สี่ทุ่มพรกฉุกเฉินก็สี่ทุ่มบอกไม่ใช่ การเก็บเงินเขาไม่ได้เก็บกันอย่างนี้ หนู พูดดีๆทุกคำเลยพูดไม่เคยพูดไม่ดีเลยกูหนูอยู่ข้างห้องแถว
อ๋อ
ห้องแถวที่มันไปเก็บเงินพี่คนนี้
หนูนั่งกินข้าวอยู่หนูทำงาน
พี่คนนี้อยู่ห้องแถวเดียวกันกับคนนี้
อืม
แล้วที่เรากู้อะกู้กับผู้กู้ให้กู้อีกเคสหนึ่งไม่เกี่ยว ที่ลงข่าวคุณซอขยี้ข่าวถูกไหม
ไม่ค่ะ
แล้วเขาข่มขู่เรายังไง
ข่มขู่ว่าอย่าให้กูเห็นมึงนะ กูยิงมึงแน่ มึงไม่เอาหรอกตังค์อะ
เขาติดตามมาทวงหนี้เรายังไงอ่ะ
ก็ไปตามที่บ้านพี่
ที่บ้านใช่ไหมคือ
ไปไปสามหลังไปบ้านพี่สาวแล้วก็ไปบ้านป้า แล้วก็ไปตามที่วัด ไปรถกระบะหนึ่งคันมีสามคน แล้วก็มอไซค์หนึ่งคันมีสองคนไปทั้งหมดห้าคน แล้วทุกคนที่ไปอ่ะตัวใหญ่ๆดำๆนั่นเลยพี่เมาด้วยแล้วแฟนพี่เขาออกมาจะตีกันใช่ไหมพี่คะ
ไม่รู้เห็นเขาบอกว่ามันจะมาถามไอ้เต่าว่าจะเอายังไง
มันจะตีมันถามแล้วไอ้เต๋ามันไม่รู้จัก แล้วเต๋ามันก็เลยบอกว่ามาตามใคร แล้วมันเหมือนไม่พอใจเขาว่า แล้วพี่สาวมันก็เลยบอกว่าเวลาสองทุ่มกว่ามันใช่เวลาทวงเงินไหมมันควรจะทวงแค่หกโมงใช่ไหมพี่สาวคนที่เขาอยู่ห้องแถวอ่ะแล้วมันบอกว่าอีสัตว์ไม่เกี่ยวกูทวงได้หมดแหละจะตีอะไรแล้วแต่ไม่เกี่ยวกับพรบฉุกเฉินหรืออะไรทั้งนั้นแหละมึงไม่ต้องยุ่ง ถ้ามึงสนนักอ่ะมึงเดี๋ยวมึงจะไม่ได้อยู่เพเดี๋ยวรอดูอีพวกนี้ก่อนถ้าอีพวกนี้ไม่จ่ายเงินมันเนี่ยกูจะกูจะยิงให้หมดเลย.